สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Cyber bullying เรื่องราวของในสังคม ทั้งวัยเรียนและวัยทำงาน ที่มองว่าการคอมเมนต์ตามใจตัวเอง และการบูลลี่คนอื่นเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ โดยไม่ทันได้คิดว่าสิ่งที่เม้นลงไปนั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับการพูดไม่คิด และไม่รู้เลยว่าทำให้คนที่โดนบูลลี่ต้องเจอกับอะไรบ้าง และต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมยังไง เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน
ก๊อกก๊อกก๊อกเบื่อไหมโฆษณากวนใจ ขัดจังหวะเวลาดูคลิป ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป แอดขอแนะนำ YouTube Premium เริ่มต้นแค่ สิบสี่ บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือน ห้าสิบเก้า บาท มีทั้ง YouTube และ Netflix ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมาก ๆ แค่แอดไลน์มาที่ แอท ดัก พี เอ็ม หรือสแกนจาก คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยจ้า ทางดักดัก Premium มีฐานลูกค้ามากกว่า สองหมื่น คน มีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้ถึงวันหมดอายุ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดยาวๆ อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยที่ แอท ดัก พี เอ็ม
เริ่มเรื่องกันที่นักเรียนสาวม ห้า คนนี้ เธอชื่อว่าจูน และเพื่อนของเธอชื่อว่าแนท จูนบอกกับแนทว่าเธอแอบชอบพี่ชนาทิพย์รุ่นพี่ม หก เขาเป็นผู้ชายที่สาวๆชอบมาก แต่เธอไม่กล้าเข้าไปคุยด้วย และจูนก็ถามเรื่องผู้ชายที่แนทกำลังคุยอยู่ เธอเห็นแนทเปลี่ยนแฟนไปเรื่อย จูนก็เลยขอให้แนทสอนเธอบ้าง เพราะว่าเธออยากมีแฟน แนทบอกกับจูนว่าอย่างแรกที่จูนต้องทำเลย ก็คือโปรไฟล์ใน Facebook ให้เปลี่ยน เพราะว่าตอนนี้แนทใช้รูปหน้าตรงอย่างกับถ่ายบัตรประชาชน ใครจะอยากแอดมา และแต่ละอย่างที่จูนแชร์ ก็มีแต่เรื่องทฤษฎีควอนตัม แนทบอกกับจูนว่าก่อนออกจากบ้านก็ให้หัดแต่งหน้าให้สวยบ้าง พวกผู้ชายจะชอบ ตัดมาที่บ้านจูนก็รีบถ่ายรูปใหม่และเปลี่ยนโปรไฟล์ของตัวเองทันที เช้าวันต่อมาจูนก็เริ่มแต่งหน้าเบาๆมาเรียน แบบที่แนทแนะนำ จูนมาถึงที่โรงเรียน เหมือนกับสิ่งที่แนทแนะนำมันจะได้ผล คนในโรงเรียนทั้งรุ่นพี่รุ่นน้อง พากันมองจูนเปลี่ยนไป มองจูนเป็นสายตาเดียวกัน แต่จูนก็รู้สึกว่าคนมองเธอเกินผิดปกติไปมาก จูนก็เลยหยิบโทรศัพท์เอารูปที่เธอตั้งโปรไฟล์เอาไว้ขึ้นมาดู ทันใดนั้นเองสิ่งที่จูนเห็นก็ทำเอาถึงกับช็อกมาก เพราะว่าที่เธอยืนถ่ายรูปเมื่อวาน มันมีกางเกงลิงลายเสือห้อยอยู่ด้วย แถมในคอมเมนต์ก็ยังพากันคอมเมนต์ในทิศทางเดียวกัน ถึงกางเกงลิงเสือดาวตัวนั้นเต็มไปหมด ระหว่างที่จูนกำลังยืนตกใจอยู่นั้น อยู่ๆก็มีลูกบอลลอยมากระแทกหัวเธอจนล้มลง และคนที่เตะบอลก็รีบวิ่งเข้ามาช่วยเธอ นักเรียนชายคนนี้เขาคือพี่ชนาทิพย์รุ่นพี่ที่จูนแอบชอบอยู่นั่นเอง พี่ชนาทิพย์หันมาถามจูนว่าน้องชื่ออะไรนะ ใช่น้องเสือดาวหรือเปล่า พี่ชนาทิพย์ถามแบบไม่เอาคำตอบแล้วก็เดินออกไป จูนที่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเธอจะอายหรือดีใจกันแน่ ตัดมาตอนเย็นอยู่ๆพี่ชนาทิพย์ก็โพสต์ status ว่าโดนน้องจูนตกแล้ว เอฟ ซี เลยครับ และสุดท้ายการที่เธอถ่ายรูปติดกางเกงลิงลายเสือลงไปนั้นทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จัก คนในโรงเรียนให้ความสนใจเธอมากทั้งผู้หญิงและผู้ชาย จูนที่ตอนนี้คิดว่าเธอเป็นที่รู้จักของคนอื่น เป็นคนดังก็ดีใจ แถมลายเสือดาวของเธอตอนนี้มันก็ฮิตไปทั่วโรงเรียน จูนกลายเป็นดาวโรงเรียนไปแล้ว เธอดังไปถึงโรงเรียนกวดวิชาและโรงเรียนอื่นๆ ตัดมาที่ห้องสมุด จูนกับแนทช่วยกันเก็บหนังสืออยู่ในห้อง อยู่ๆข้อความไลน์กลุ่มของโรงเรียนก็เด้งเข้ามา แนทเอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูพร้อมกับร้องอุทานเสียงดัง เธอถามจูนว่าทำอะไรลงไป จูนก็เลยรีบเข้าไปดูบ้าง ในนั้นเป็นภาพหลุดของจูนที่ถ่ายตัวเองเอาไว้ จูนเลยนึกขึ้นได้ว่าเธอลืม log out ออกจากไลน์ในห้องคอม จูนเลยให้แนทช่วยเธอลบก่อน รูปพวกนี้เป็นรูปที่เธอถ่ายเก็บเอาไว้ตอนลองเสื้อผ้า หลังจากนั้นจูนก็กลับมาที่ห้องคอม เธอเข้าไปนั่งที่คอมตัวเดิม ตอนนี้คอมทุกเครื่องในห้อง หน้าจอเป็นรูปจูนหมดเลย นักเรียนในห้องก็กำลังถ่ายรูปล้อเลียนจูนกัน และยังมีนักเรียนในโรงเรียนโพสต์สาธารณะ ให้คนเข้ามาดู บอกว่ามีรูปหลุดจูน จากกรุ๊ปไลน์โรงเรียนดัง คืนนั้นจูนนอนไม่หลับทั้งคืน เพราะเธอต้องคอยกดแจ้งลบโพสต์ที่ลงรูปเธอ เช้าวันต่อมาจูนมาเรียน จากที่เคยมีคนเข้ามากรีดการ์ด ตอนนี้มีแต่คนต่อว่าเธอ ว่าเธอแรดบ้างไม่อายบ้าง พวกผู้ชายก็แซวเธอไม่หยุด ไม่พอยังโดนโพสต์บูลลี่เรื่องหน้าอกของเธออีก ว่าเหมือนกระดาน จูนไปกินข้าวก็โดนแขวะว่าอกไข่ดาวและยังกินไข่ดาวอีก จนจูนทนไม่ไหวลุกหนีออกไป และตอนนี้ในโซเชียลก็พากันเอารูปเธอไปตัดต่อจนสนุกสนาน และเรื่องก็ไปถึงครู ครูเรียกจูนเข้าไปต่อว่าและไม่ฟังที่จูนพูดเลยสักนิด จูนร้องไห้จะหนีกลับบ้าน แนทเข้ามาบอกว่าคนทำก็แค่สนุกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลืมกันหมดแล้ว จูนก็เลยว่าคนอื่นลืม แต่เธอที่เป็นคนโดนลืมไม่ได้หรอก และเรื่องราวก็เผยให้รู้ว่าคนที่เริ่มปล่อยรูปของจูนก็คือแนทเพื่อนของเธอนั่นเอง ส่วนคนอื่นก็มองว่าการบูลลี่และพูดถึงคนอื่นเป็นเรื่องปกติ ก็เลยสนุกกับการเม้นแบบนั้น
หลังจากนั้นจูนก็หายไปจากโรงเรียนไม่มาเรียนอีกเลย แถมเธอยังทำร้ายร่างกายตัวเองอีกด้วย
ตัดมาที่สาววัยทำงานคนนี้เธอชื่อว่าจูเน่ ตอนนี้ในประเทศไทยกำลังเกิดสถานการณ์โควิดอย่างหนัก จนรัฐบาลออกมาประกาศให้ทุกคนทำงานที่บ้าน และร้านอาหารต้องมีกำหนดเวลาเปิดปิด ห้ามนั่งกินในร้าน ต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้น จูเน่ที่นอนเบื่ออยู่บ้านก็ปัดหน้าจอดู เฟซบุ๊ก ไปเรื่อยๆ และเธอก็ไปเจอกับโพสต์ของนักร้องดังติดโควิด ติดเชื้อจากการจัด private party จูเน่ก็เลยเม้นด้วยความโมโห ว่าอีควายทำตัวเฮ่ๆแบบนี้ พวกเธอเลยไม่ได้ออกไปไหนสักที หลังจากนั้นจูเน่ก็มานั่งทำงาน เธอเห็นโพสต์ของหลิวเพื่อนเธอ แชร์เรื่องที่ให้นักดนตรีนัดรวมตัวกัน ออกมาเรียกร้องเงินเยียวยา ใครจะไปก็ให้ลงชื่อไว้ จูเน่ก็ไม่ยอมอีก เธอพิมพ์ลงไปว่าวิธีเรียกร้องมีตั้งเยอะแยะ จะออกไปรวมตัวกันให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่เพื่ออะไร ไม่อยากกลับไปใช้ชีวิตปกติไวๆหรอ แต่เหมือนเธอจะคิดได้และลบออก เพราะว่าคิดว่าเป็นเพื่อนเลยไม่เม้นดีกว่า และจูเน่ก็เปลี่ยนมาแชร์โพสต์ธรรมชาติที่ได้ฟื้นฟูในช่วงโควิด แต่อยู่ๆหลิวก็เข้ามาเม้นในโพสต์ของเธอ ว่าธรรมชาติฟื้นฟูแต่กูจะตายแล้ว ไม่มีงานมาครึ่งปี ไม่เล่นดนตรีก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว จูเน่ก็เลยตอบสวนทันทีว่าโควิดอยู่แบบนี้มาสองปีแล้วต้องเป็นหลิวเองที่ต้องปรับตัวหลิวก็ตอบกลับว่าต้นทุนชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันจูเน่ก็เลยสอนเพื่อนไปว่าทำไมถึงไม่หา skill ใหม่ๆให้ตัวเองหรือถ้าทำไม่ได้ก็ไปหางานอื่นซะและเธอก็ว่าอาชีพนักดนตรีไม่ควรเอามาเป็นอาชีพตั้งแต่แรกอยู่แล้วหลิวก็ตอบเธอกลับมาแค่ว่าอืมแค่คำเดียวทำให้จูเน่ที่ตอนนี้เธอรู้สึกว่าเป็นฝ่ายชนะไปแล้วสักพักเอ็มเพื่อนสนิทของจูเน่ก็โทรเข้ามาถามจูเน่ว่าที่ไปเม้นหลิวแบบนั้นพูดแรงไปไหมจูเน่เลยบอกว่าเธอแค่แสดงความคิดเห็นไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อยโพสต์ก็โพสต์ของเธอคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ของเธอเอมก็เลยว่าเธอไม่รู้เธอแค่เห็นว่าช่วงนี้หลิวเครียดเธอกลัวว่าหลินจะอ่านคอมเมนต์ของจูเน่และจะคิดจะจบชีวิตตัวเองจูเน่ก็เลยว่าใครจะมาทำแบบนั้นเพราะแค่โดนคอมเมนต์เอมก็เลยว่าเธอแค่บอกเฉยๆถ้าจูเน่รำคาญหลิวก็ให้ไปโพสต์ด่าในแอคหลุมเอาจะได้ไม่มีใครรู้ว่าจูเน่ด่าใครและจูเน่เป็นใครเธอสงสารหลิวและเอมก็วางสายไปหลังจากวางสายจูเน่ก็มาคิดว่าหรือเธอผิดจริงๆจูเน่กำลังจะพิมพ์ขอโทษแต่เธอก็กดลบไปซะงั้นเพราะว่าเธอคิดว่าเรื่องแค่นี้จะมาดราม่ากันง่ายเกินไปเช้าวันต่อมาจูเน่ตื่นขึ้นมาเธอเปิดโทรศัพท์เล่นก็เห็นโพสต์นักดนตรีสาวดิ่งลงตึกเพราะเครียดที่ไม่มีงานจูเน่รีบเข้าไปดูในเฟซหลิวทันทีโพสต์สุดท้ายที่หลิวโพสต์ก็คือแคปชั่นว่าเตรียมตัวกลับบ้านและจูเน่ก็ดูชุดที่หลิวใส่เทียบกับชุดในข่าวซึ่งมันก็เหมือนกันมากๆจูเน่ก็รีบโทรหาเอ็มทันทีว่าได้เจอกับหลิวไหมหลิวเป็นยังไงบ้างเอมก็ถามว่ากลัวหลิวจะทำแบบที่เธอบอกหรอให้จูเน่รีบไปขอโทษหลิวซะจูเน่ก็เลยโทรหาหลิวเป็นสิบสิบสายแต่หลิวก็ไม่รับสายทักไปหลิวก็ไม่ตอบตอนมืดจูเน่มานั่งดูเฟซของหลิวและก็ได้เห็นคลิปที่หลิวให้สัมภาษณ์เรื่องทางรอดของนักดนตรีในช่วงโควิดเธอกดเข้าไปดูก็ได้รู้ว่าหลิวหาอย่างอื่นทำเหมือนกันเธอรับสอนดนตรีเด็กๆไม่ได้อยู่เฉยๆและไม่ได้ไม่ปรับตัวเหมือนที่จูเน่ว่าจูเน่เริ่มรู้สึกผิดที่เธอพูดกับหลิวแบบนั้นสักพักก็มีสายวิดีโอคอลเข้ามาจูเน่รับสายและปลายสายก็คือหลิวนั่นเองตอนนี้หลิวกลับไปอยู่ที่บ้านกับแม่ที่ต่างจังหวัดและจูเน่ก็บอกขอโทษหลิวที่เธอไปคอมเมนต์ไม่ดีแบบนั้นแต่หลิวก็ไม่ได้โกรธอะไรจูเน่เลยแถมยังชวนให้จูเน่ไปเที่ยวหาเธออีกด้วยจบลงไปแล้วสำหรับ Cyber bullying เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย